เจนทำไมถึงแม่เพิ่งสั่งแม่ซื้อทำไมถึงแม่ซื้อถังออกซิเจนมาให้จ้า
อ๋อ เอาไว้นานแล้วค่ะเมื่อก่อน ปู่เป็นภูมิแพ้ เป็นหอบ ก็ต้องซื้อแม่พึ่งเลยซื้อถังออกซิเจนไว้ที่ติดบ้าน แต่ปู่ไม่ได้ใช้เลย
เหรอ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ พอแม่มีน้องหมู น้องหมูจำความได้ น้องหมูเอ้ยน้องหมูพูดได้ น้องหมูก็พูดขึ้นมาว่าอยากเป็น
หมอ
หมอค่ะ ตั้งแต่อายุ2 ขวบฝ่านะคะ จนตอนนี้4 ขวบฝ่าค่ะ จะ5 ขวบ เดือนสิงหาเนี่ยค่ะ น้องหมูจะครบ5 ขวบเต็ม31 สิงหานะคะ
ใช่
ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ แล้วน้องหมูก็อยู่ได้ทุกวันด้วยนะคะ กับอุปกรณ์พวกนี้ แล้วก็ชอบมากเลยค่ะ ไม่ได้อยากได้ของเล่นอะไรมากมายเลย ขอแค่พวกเนี้ยเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่น้องหมูชอบค่ะ นี่แหละจ้า น้องหมูเล่นของเล่นอยู่ตรงนี้ได้ทุกวันและทั้งวันด้วยจ้า เนี่ยแหละค่ะ ตามจินตนาการของเด็กน้อยนะคะ ชอบมาก ถึงมากที่สุด ออกมาค่ะลูกอย่าไปเล่นน้ำค่ะ